โอ้ยไซมาสผมนายครับผม เรามาอยู่ในงาน ที เอฟ บี โอ ครับ วันนี้ OZAWA RAMEN X Kyodai ครับ เรายกสองสองแบรนด์มาแพ็คคู่มาอยู่ในงานแฟรนไชส์ครับ วันนี้เราได้เจอลูกค้าใหม่ๆ เราได้เจอนักลงทุนใหม่ๆ เราได้เจอเจ้าของกิจการใหม่ๆ เราได้เจอคนที่อยากจะมีธุรกิจใหม่ๆนะฮะที่สนใจเราฮะเราได้การตอบรับอย่างท่วมท้นจริงๆ ประสบความสำเร็จมากๆเลยฮะ ตอนนี้ฮะเรามี OZAWA RAMEN ครับ ปีนี้เรามี หกสิบ สาขาครับ แล้วก็คาราเกะเคียวไดปีนี้เรามี สิบ สาขาครับ เราต้องการมาขยายธุรกิจต่อเนื่องครับ ก็เลยมางานนี้ครับ ใครที่ยังสนใจทั้ง OZAWA RAMEN แล้วก็คาราเกะเคียวไดแบบนี้ฮะสามารถลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ แล้วบอกว่า งาน ที เอฟ บี โอ หรืองานแฟรนไชส์ฮะแนบลงมานิดนึง เราจะให้สิทธิพิเศษสำหรับทุกท่านที่ไม่ได้มาร่วมงานนะฮะ เราจะเก็บตกแบบนี้เราจะเอาความสำเร็จแบบนี้ฮะไปทุกที่ที่ท่านอยากให้เราไปเลยครับผม เพราะฉะนั้นฝาก OZAWA RAMEN แล้วก็คาราเกะเคียวไดนะฮะเราจะไปแบบจิตวิญญาณญี่ปุ่นแท้ๆทั่วประเทศครับ